มาแล้วจ้า รอบรองชนะเลิศประเภทขอไข่เรือนี้ไม่ธรรมดาเที่ยวนี้ไม่มีการตามอย่างแน่นอนครับอาตมาพายกันมานะกระจกกระจายเป็นบอกเป็นคนต่างคนต่างการประสมัยไม่อยู่หลีกหนีขี่ไปว่าแล้วตกใจตกใจเมื่อนางพญา พญาพญานาคีห้ามหันมาพายมาพญานาคีรอดน้ำเดียวเจอไหนไม่เจอก็คือนางคำพึ่งนางคำพึ่งจากพี่น้องชุมพลราชชุมพลวัดเทศบาลเมืองจระเข้อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเจอใครไม่เจอเจอนางพญานาคีตรงที่ว่าสองนางนี้นางไหนจะดีนางไหนจะอยู่นางไหนจะมีรู้นางไหนจะพายไปบอกว่าวัดศึกวัดศึกกำลังวัดศึกกำลังฟันพายฟันพายกันมาแบบนั้นกระตุกกระจายปลาหมอหางดำตกกระจายปลาหมอหางดำตกกระจายบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเรือสองลำนี้เอาจริงเอาจริงนะจ๊ะจะบอก
พญานาคีกับนางคำผึ้งนะครับ
เอาจริงนะจะบอกให้รอสี่สิบไม้รอบรองชนะเลิศนางพญานาคีร่องน้ำแดงเจอกับนางคำพึ่งร่องน้ำน้ำเงินทั้งสองนางนั้นเจอกันขับเร็วคู่นี้สูสีกันอยู่ในขณะนี้ยังดูไม่ออกออกไม่ได้ใครเป็นใครเอาละเว้ยถูกกระโดดตกสนามกันเข้ามามาด้วยใจใส่กันด้วยความศรัทธาเอาละเว้ยจะกอดคอของแก้วเข้าใช่หรือไม่ยังไม่ทราบได้เอาละเว้ยหรือว่าแดงกำลังรอกอดคอกันอยู่ก็ยังไม่ทราบได้เอาละเว้ยคุณจะบอกกระโดดสนามกันเข้ามากูหอยกูปลาลงไป
เอาแล้วไม่ก็หอยประมาณลงไปดูเรือใหญ่ๆประเภทสายขอทะยานน้ำมันเทียบกันกับสายน้ำดูบอกจะบอกไม่ได้ว่าใครเป็นใครว่าใครในเที่ยวนี้นางพญานาคีกับนางกำพืชนางนางนางพญากับนางต่างคนต่างพี่ต่างคนต่างพี่ต่างคนต่างพี่เอาแล้วเว้ยพี่ไปพี่มาแล้วเว้ยนึกว่าคนพี่มาว่าไงนางพญานาคีนางคำพึ่งไม่ยกไม่แผ่วไม่มีลงความความพยายามที่ตอนนี้ใส่เต็มเกียร์แล้วเว้ย
เขาลอยใส่เต็มเกียร์พ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ใส่ไม่ใหญ่อัดกันมาอัดกันมามองสายน้ำไม่มองเงินมองหน้าเมียบอกว่ามึงเด้อมึงเด้ออีห่ามึงแล้วเขาสั่งมาเรียกกระจุยกระจายมันดีไหมเนาะนางพญานาคีที่เล่นใส่ในเรือไปพญานาคีขี่นี้ขี่นี้มานาคียังมีอยู่แล้วแล้วไม่ไหวครับนางคำพึ่งนำปลดจะว่างปล่อยให้นางพญานาคีนั้นไหลเข้า
เฮ้ยใช่ แม่น่าจะดูวิดีโออีกไหมป๊อกกี้
ครับผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ
นางพญานาคี ชนะนางคำผึ้งนะครับ
รอบรองชนะเลิศเที่ยวแรกประเภทขอไข่ระหว่างร่องน้ำแดงนางพญานาคีพบกับร่องน้ำน้ำเงินนางคำพึ่งกรรมการร่วมการตัดสินให้เรือที่ชนะอยู่ในร่องน้ำ แดง นางพญานาคีเป็นเรือชนะนางพญานาคีเป็นเรือชนะครับพี่น้อง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
ศูนย์ราชนาวีที่เกียรติแก้วท่านผู้พาขึ้นไปนะครับ
ไป
นาง
ครับ
พญานาคีชนะ
ไปหาขึ้นมาทางเทิงสะก่อนนะเบิ่งสะก่อนนะ ผู้ใดรอดรอจุดตัดสินนี่จะเฝ้าเหยียบได้ ครับ
ว่าไม่ว่าไม่ยังดอกมันเธอเลือดสูสี
ครับเป็นเป็นหยังจะไหนหันหน้ามาใส่เทิง เพราะว่ามาเบิ่งผู้ตัดสินผู้ให้ที่สุดในโลกครับ
เคนแก้วพี่น้องจากบ้านโพนงามเชิญแล้วก็ผลราชนาวีพี่น้องจากบ้านแก่งเจริญเชิญ